ก่อนที่จะเข้าตัวเนื้อหาของคลิปนะครับ ผมขอบอกก่อนว่า ข้อมูลที่ผมหามาเนี่ยมันเป็นข้อมูลของตัว Early Access นะครับ ซึ่งพอตัวเต็มออกมาแล้วผมก็ยังไม่ได้หาข้อมูลเพิ่มเลย เพราะฉะนั้นข้อมูลบางข้อมูลอาจจะตกหล่นบ้างนะครับ ซึ่งคลิปนี้มันค่อนข้างจะแบบ พูดมันเร็วอ่ะ เพราะผมเป็นคนพูดเร็วอยู่แล้ว แล้วข้อมูลแบบ ผมพยายามสรุปมาให้สั้นที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้าข้อมูลตกหล่นตรงไหนก็ขอโทษด้วยนะครับ ตอนเราเข้าเกมมานะครับ เกมมันก็จะให้เลือกตัวละครหนึ่งในสามตัวนะครับ โดยที่สามตัวนั้นจะสุ่มมาจากเจ็ดตัวอีกทีครับ ตัวเจ็ดตัวนั้นก็จะมีโกคู ลูฟี่ นารูโตะ อิจิโกะ โจนาธาน มิโดริยะ และทันจิโร่ครับ เกมนี้นะครับมีสกุลเงินหลักอยู่อยู่คือ Cash ครับ Cash นะครับเป็นเอาไว้ซื้อตัวละครสุ่ม skin และสามารถหาจากการเล่นทั่วไป rank เซิร์ฟวี Daily Quest Level การการใช้ Robux ในการซื้อ Character Path Achievement การ re-rank และห้อง เอ เอฟ เค ครับ ต่อไปนะครับคือตัวโทเค็นสกุลเงินที่สองของตัวเกมนี้ครับ โทเค็นนะครับสามารถเอานำไปซื้อตัวของกัตและตาโรริ หรือจะหรือจะนำไปซื้อตัวของอ่า skin skin exclusive นะครับที่ต้องใช้โทเค็นในการซื้อได้ และสามารถหาหาได้จากการลง rank re-rank Daily Quest Achievement และ Character Path เท่านั้นครับ ต่อไปนะครับก็คือระบบ Character Path เป็นระบบที่จะเก็บเลเวลของตัวละครนั้นๆที่เราเล่น โดยจะเล่นในเกมโหมดไหนก็ได้ ของรางวัลก็จะมีเงิน โทเค็น skin เป็น skin พิเศษของตัวนั้นๆนะครับ Variation Emote ฉายา และตัวออร่าของตัวนั้นเวลา พอพูดถึง Variation แล้วนะครับ ผมขอพูดต่อเลยนะครับ Variation คือการเปลี่ยนตัวโหมดของตัวละครนั้นๆ แต่ base ไม่ต่างกัน แต่บางตัวจะอาจจะเปลี่ยนไว้ลายด้วย คือผมขอสมมติก่อนนะครับ คือ ตัวปกติแล้วเนี่ยโกคูตอนเปิดโหมดจะเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าแต่อีก Variation หนึ่งจะเป็นร่างไคโอเคนนะครับ แล้ว Variation เนี่ยจะมีแค่บางตัวนะครับ ต่อไปครับ Achievement Achievement หรือคือแบบเรียกง่ายคือ quest ที่สามารถทำได้ครั้งเดียวครับ ตัวใช้เงินโทเค็น title และตัวละครบางตัวครับ เช่นตอนนี้ก็คือไซตามะครับตัวเดียว ต่อมาครับผมจะพูดในระบบของ Combat เลยนะครับหนึ่งครับ ระบบที่ basic สุดคืออัน เอ็ม วัน ครับ เอ็ม วัน ของเกมนี้จะจบอยู่ที่ห้า combo ครับ ตัว combo สุดท้ายก็ทำการเบรกเหมือนในเกมอื่นครับ และ damage ของแต่ละฮิตอยู่ที่สาม damage ครับ บางตัวละครอย่างการ์ด damage จะอยู่ที่ สามจุดห้า จะมีระยะที่ที่ยาวกว่า แต่จะตีช้ากว่าครับ การ เอ็ม วัน โดย Space Bar หรือคลิกขวาแล้วแต่จะ setting นะครับ จะเป็นการยกครับ และการ double jump ด้วย เอ็ม วัน ลงมาจะเป็นการเปิด combo ครับ ระบบบล็อก ซึ่งถ้าเราไม่ใช้ skill ซึ่งถ้าเราใช้ skill ที่ไม่ guard break ตีไปเรื่อยๆ หรือ เอ็ม วัน ใช้ เอ็ม วัน ที่ไม่ใช่ เอ็ม วัน ท้ายตีไปเรื่อยๆ การ์ดมันจะแตกเองได้ครับ และเกมนี้ก็มี Perfect Block เช่นกันครับ ที่เมื่อเราทำกับ Perfect Perfect Block ได้ศัตรูก็จะโดน knock back หรือโดนขัดครับ อันนี้ผมผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับระบบระบบหลุด combo หรือ evasive ในตอนที่เราโดน combo อยู่เราสามารถกด R เพื่อหลุด combo ได้ และถ้าเราหาจังหวะกดดีๆ ก่อนที่จะโดนตี เราสามารถที่จะ warp ไปอยู่ข้างหลังศัตรูได้ครับ และระบบ evasive เนี่ยครับ มันก็จะเป็นแบบรูปท่อนไม้ที่อยู่ข้างๆ ตัวของเลือดครับ ต่อไปนะครับ ระบบ Super Rush หรือการพุ่งครับ การพุ่งสามารถกด X เพื่อพุ่งได้ครับ เวลากดพุ่งเราจะติด Hyper Armor ครับนี่ Hyper Armor ครับ ซึ่งเป็นการเปิด เป็นการเปิด combo ที่ดีนะครับ แต่สามารถบล็อกได้ แล้วถ้าเรากดพุ่งในจังหวะเดียวกันกับที่ศัตรูพุ่งมานะครับ เรากับศัตรูก็จะชนกัน ต่อไปนะครับ การกด G หรือว่าการเปิดโหมดนะครับ ในเกมนี้นะครับ โหมดจะมีเวลาอยู่ที่ เก้าสิบ วินาที ซึ่งแม่งโคตรนาน เราจะเติมเลือดจนเต็ม เราจะเติมเลือดกับตัว อี ซี จนเต็มนะครับ โดยที่เราสับ โดยที่โหมดเนี่ยจะเก็บอยู่ที่ สามร้อย point นะครับ เราสามารถกดดูตรงนี้หรือไม่ก็ดูตรง point นี้ได้เลยครับ ต่อมานะครับ ตัวจมูกคือการกด T ครับ การกด T ก็จะเหมือนแบบเป็นการใช้ ultimate ของตัวละครนั้นๆครับ ตัวที่จะมีเฉพาะบางตัวเท่านั้น อย่างเช่น ถ้าโจโทโร่กด T ก็คือการหยุดเวลาครับ ต่อมาครับการกด C เพื่อเปลี่ยน skill ของตัวละครบางตัวครับ เช่น การเปลี่ยนท่าน้ำแข็งท่าน้ำแข็งเป็นไฟของโทโรกิ และการเปลี่ยนท่าสี่ของกัต ต่อมาคือ Super Armor กับ Hyper Armor ครับ ในส่วนนี้ Super Armor จะเป็นสีเหลือง ส่วน Hyper Armor จะเป็นสีแดงครับ ซึ่ง Super Armor นะครับ สามารถทนการโจมตีได้แค่ฮิตเดียวครับฮิตเดียวเท่านั้น ก็คือสมมุติว่าผมเนี่ยใช้ skill ที่ติด Super Armor อยู่ แล้วคุณอ่ะตีเข้ามาครั้งหนึ่งแบบครั้งหนึ่งจริงนะ Hyper Armor เอ้ย Super Armor ผมก็จะหายไป แต่ผมก็ยังแบบยังไม่โดนขัด ผมก็อยู่นิ่งๆของผมเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณ เอ็ม วัน ผมสองครั้งใช้ skill หมัดรัว ผมก็จะทนการโจมตีได้แค่ฮิตเดียว แล้วจากนั้นผมก็ติด stun ไป ต่อมาครับส่วน Hyper Armor Hyper Armor ครับจะสามารถแตกได้ด้วยการใช้ท่าจับอย่างเดียวครับ Battle Event นะครับ หรือผมชอบเรียกว่าระบบ Clash นะครับ ซึ่งมันจะต่างกับการ Clash Power Rush นะครับ แต่ผมชอบเรียกว่า Clash กันเฉยๆครับ ซึ่งจะเกิดในเฉพาะพวกตัวของดราก้อนบอลกับนาโตะเท่านั้นครับ ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งจะสามารถทำด้วยการใช้ Beam Clash หรือ Jutsu Clash ได้ คืออย่างเช่นผมเนี่ย ใช้โกคูส่วนเพื่อนผมใช้เวจิต้าใช่ไหมเวลาเรากด skill แบบพร้อมกันอะเข้าด้วยกันอะ มันจะเกิดการ clash กันนะครับ ซึ่ง ในจังหวะนั้นมันจะเกิดเป็น คิว ที อี สั้นๆขึ้นมานะครับอาจริงมันก็ไม่สั้นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับ ความตึงของเรา <laughs> ถ้าเราเป็นฝ่ายที่แบบกดเร็วกว่าหรือกดถูกต้องกว่านี่แหละ ผมจำไม่ได้ละเราก็ชนะไปครับระบบสุดท้ายนะครับคือ Effect Status หรือการสถานะครับ ในเกมนี้นะครับ ตอนนี้มีอยู่แค่สามสถานะครับ คือ Burn ทำ damage สิบ สิบ damage นะครับ จะโดยจะทำการเผาอยู่ที่ห้า ห้า tick และ tick ละสอง damage ครับ คือการ burn เนี่ยสมมติมีคนสมมติมีคนบล็อกอยู่ใช่ไหมเราจะใช้ skill burn ไป damage damage ของท่าเราอ่ะ มันจะไม่โดน แต่ถ้า burn มันจะโดน งงไหม <laughs> ต่อไปนะครับคือ Bleed ถ้า Bleed เนี่ยจะทำสกุถ้า Bleed นะครับ จะทำศัตรูโดน damage แรงขึ้น หนึ่งจุดหนึ่ง เท่า และ slow ศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ต่อไปคือ Freeze นะครับ Freeze แต่จะทำให้ศัตรูติด stun สาม วินาที และ skill ที่ติดสถานะนี้เนี่ย จะทุบพวก armor ทั้งหมดเลย ก็คือสมมุติอะถ้าผมถ้าผมเล่นโทโรกิแล้วผมใช้ใช้ skill จับหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่มันติด freeze อะมันก็จะทะลุทุก armor เลย แต่ถ้าจับก็ทะลุ hyper อย่างนี้หว่า คืนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค สุดท้ายนี้ผมขอแบบเรียนสั้นๆแล้วกัน เป็น เป็นส่วนที่ผมชอบสุดแล้ว ก็คือการที่เราสามารถเข้าใน training room แล้วกดคำสั่งตามนี้เลย เพื่อเพื่อเปิด intro ตัวละครได้ <laughs> อันนี้อันนี้แข็งหน่อย intro ไม่โหลด คือผม คือผมไม่แน่ใจว่ามันมันนี่มันเป็นเฉพาะใน training room หรือในธรรมดาก็กดได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค ประมาณนี้ครับ ก็สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านเล่นเกมกันให้สนุกแล้วก็โชคดีครับ Good luck.